Siamrath สัปดาหวิจารณ์สัปดาห์นี้นะคะจะไปพูดคุยกับศาสตราจารย์โกวิทย์พวงงามอดีตคณบดีคณะสังคมสงเคราะห์ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์อดีตสสพรรคพลังท้องถิ่นไทยค่ะเรื่องของนะคะมองไปข้างหน้าการเลือกตั้งนายกและสมาชิกเทศบาลค่ะที่จะเกิดขึ้นมีประเด็นและมุมมองอะไรที่น่าสนใจจากอาจารย์โกวิทค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะอันนี้ขอคำถามเดียวเลยค่ะอาจารย์ก็ถ้านะคะ ประชาชนไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันหรือว่าไปใช้สิทธิ์น้อยเนี่ยนะคะโอกาสของบ้านใหญ่ หรือว่าพรรคการเมืองที่จะทำให้เกิดคะแนนเสียงจัดตั้งเนี่ยมีสูงถูกไหมคะอาจารย์
อ่าใช่คือคือต้องยอมรับนิดหนึ่งนะว่าในการเลือกตั้ง แต่ละครั้งของท้องถิ่นเนี่ย การเมืองระดับชาติเนี่ยลงไป ลงไปก็มีสองอย่างเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันระหว่างผู้บริหารท้องถิ่นกับนักการเมืองระดับชาติ เชื่อมโยงในรูปของการสนับสนุนงบประมาณก็ดีเชื่อมโยงในการ ความเป็นผู้เกื้อหนุนกันก็ดี หรือว่ากลุ่มทุนที่ไปลงทุนก็ดีเนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องของก็เรียกว่านอมินีของนักการเมืองระดับชาติอันนี้เกิดขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าผู้แทนราษฎรที่เป็นสส เขาก็เกาะเกี่ยวกับการโยงยึดโยงกับการเมืองผู้บริหารท้องถิ่นอยู่แล้ว ผมคิดว่า แน่นอนเรื่องแบบนี้เราบอกไม่ได้เรามีที่ไหนบ้างที่เราเรียกว่าบ้านใหญ่คุมนั่นคุมนี่เราดูนามตระกูลก็ได้เราดูอิทธิพลของผู้แทนราษฎรที่ยึดโยงกับการเมืองระดับชาติไปเป็นผู้แทนแล้วก็มาเกาะเกี่ยวกับเทศบาลก็ได้ วิธีนี้นี่วิธีที่หนึ่งแต่ก็ยังมีที่อิสระนะคือไม่พึ่งพิงมีอิสระที่จะไม่เกาะเกี่ยวกับบ้านใหญ่ แล้วก็สามารถก็ชนะการเลือกตั้งก็มีนะเพราะฉะนั้นอยู่ที่ประชาชนนะว่า เรามองนโยบายเป็นหลักหรือเปล่านะเพราะฉะนั้นการแข่งขัน อย่าไปมองว่าไอ้นี่เป็นคนบ้านใหญ่อย่าไปมองว่าไอ้นี่ให้เงินเราในการซื้อเสียงนะครับผมก็ต่อต้านนะซื้อเสียงเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นการเมืองที่มัน มันทำให้ คอร์รัปชันเกิดขึ้น มันทำให้มีเงินทอนเกิดขึ้นเพื่อถอนทุนคืนการเมืองแบบนี้พี่น้องประชาชนอย่าไปสนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นเราเราเอาการเมืองเชิงนโยบาย แล้วการเมืองที่ตอบโจทย์เรานะครับ ขอให้ไปเถอะทีนี้มีอยู่นิดเดียวว่าถ้าไม่ไปเลือกตั้งเนี่ยท่านจะโดนเรื่องอะไรบ้าง หนึ่งท่านจะโดนตัดสิทธิ์ในเรื่องของการ การไปมีส่วนร่วมในการ สมัครเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านก็ไม่ได้ จะสมัครเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นก็ไม่ได้ ตัดสิทธิ์เรื่องสมัครการเมืองนะว่านักการเมืองเนี่ยโดนมาหลายคนละไม่ไปเลือกตั้งท้องถิ่นไม่รู้ก็ถูกตัดสิทธิ์ถูกไอ้เรื่องพวกนี้มันมีความจำเป็นแต่ถ้าไปไม่ได้จริงๆเนี่ย รู้สึกว่าเขาให้ ทำ คำขอ ไม่ไปเลือกตั้งด้วยเหตุอันจำเป็นเนี่ย สิบวันหรือเจ็ดวันก่อนเลือกตั้งมันตั้งแต่วันที่สิบ ตั้งแต่เนี่ย ก่อนเลือกตั้งสัก สิบวันเนี่ยท่านทำไปเถอะนะว่า ไม่สามารถไปเลือกตั้งได้อันนี้ก็เขายกเว้นให้นะครับเพราะฉะนั้นตอบคำถามว่า ผมคิดว่ามีอยู่สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังยึดโยงอยู่กับ บ้านใหญ่อยู่แต่การเลือกตั้งในเขตเทศบาลตำบลเนี่ยมันจะมีน้อยเทศบาลเมืองก็ขยับมาผมว่าเทศบาลนครเนี่ยที่เป็นเมืองใหญ่ๆเนี่ยพรรคการเมืองคือมันมีอย่างนี้นะการเลือกตั้งเทศบาลนคร กับเทศบาลเมืองซึ่งเป็นเรื่องในเขตเทศบาลที่มีเป็นเขตใหญ่เนี่ยผมว่าพรรคการเมืองบางพรรคส่งนะ ส่งลงเลือกไอ้นี้ก็ยึดโยงอยู่แล้ว อ่ะบ้านใหญ่ ที่เราคุยกันเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นบ้านใหญ่ที่เป็นฐานคะแนนของพรรคการเมือง ที่มีบารมีนะครับที่มี ถังเงินพอสมควรเนี่ยเขาก็ยึดโยงอยู่เพราะฉะนั้นเขาอาจจะส่งอาจจะในนามหรือส่งในนามพรรคหรือส่งในนามกลุ่มก็ได้นะครับพี่น้องก็คอยดูก็แล้วกันนะครับ
แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะมีความเข้มข้นมากขึ้น ถ้าดูจากสนามเลือกตั้งนายกอบจที่ผ่านมา
ถ้า พรรคบางพรรค ที่เราสมัยก่อนอบจเนี่ยพรรคส้มกับพรรคเพื่อไทยสู้กันนะครับแล้วก็มีภูมิใจไทยด้วยอันนี้ก็เปิดฉากเปิดหน้าพอสมควรในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดอบจ ทำไมอบจพรรค ที่ผมกล่าวเนี่ยเขาสนใจเพราะมันเป็นภาพจังหวัดไงมันจังหวัดนี้แพ้ไม่ได้บ้านใหญ่ก็แพ้ไม่ได้พรรคนี้ก็เคยครองสสก็แพ้ไม่ได้พรรคนี้ก็อยากไปยึดพื้นที่เพราะมีสสอยู่วิธีแบบเนี้ยเขาต้องการยึดจังหวัดแต่ในระดับเทศบาลเนี่ยมันมันเล็กลงมาแต่ผมพูดถึงเทศบาลเมืองอาจจะมีตอนนี้เทศบาลเมืองเทศบาลตำบลบางที่เทศบาล นครเนี่ย ซึ่งใหญ่เนี่ยเขาลงแล้วนะครับถ้าแบบเนี้ย แข่งกันแน่นอนนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะให้มีความเข้มข้นเหมือนอบจเนี่ยคงไม่เท่า แต่ ผมยกตัวอย่างนะ เทศบาลที่ใหญ่ๆเช่นเทศบาลนครนครราชสีมา อ่า นี่แน่นอน นะเทศบาลพรรคใดที่ครองอยู่กลุ่มการเมืองใดที่หนุนอยู่เนี่ยหลายท่านรู้ต่อไปขอนแก่นใหญ่รองลงมาอุบลอย่างเงี้ย อุบลฐานอุบลท่านก็รู้อยู่แล้ว ขอนแก่นฐานก็รู้อยู่แล้วนะครับหรือสงขลา นครศรีธรรมราช รวมทั้ง เชียงใหม่ เชียงใหม่ก็แดนที่เทศบาลนครเนี่ยไม่ไม่ธรรมดานะ พิษณุโลกอย่างเงี้ยนะครับเทศบาลพวกเนี้ยที่ผมเอ่ยมาเนี่ยก็จะเป็นเทศบาลที่ค่อนข้างจะใหญ่ นะอุดรธานีอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยแม้กระทั่งแถวปทุมนะบางเทศบาลเนี่ยก็สู้กันน่าดูเหมือนกันนะครับนนทบุรีหรือว่านครปฐมสมุทรปราการ คอยจับตาดูที่ผมพูดพูดนะลองดูว่ามันเข้มข้นขนาดไหนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ปิด การรับสมัครมันเราก็ต้องดูหลังวันที่สี่เนี่ยมันจะมีกลุ่มการเมืองที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมากน้อยแค่ไหน แต่อย่างไรก็ตามเราไม่ได้ปิดกั้นว่า บ้านใหญ่กลุ่มการเมืองพรรคการเมืองลงไม่ได้นะครับ เราก็ ถือว่าเป็นประชาธิปไตย ทุกท่าน มีสิทธิ์กลุ่มอิสระก็ลงได้นะครับมีอิสระเขาไม่ มองว่าสังกัดพรรคหรือไม่สังกัดพรรคการเป็นการเข้าไปเป็น ผู้บริหารท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่น ในกฎหมายไม่ได้กำหนดว่าสังกัดพรรคแต่ที่เราพูดเรื่องพรรคเพราะว่าพรรคบางพรรคต้องการพื้นที่นะครับต้องการจะยึดครองพื้นที่นั้นๆและมีผลต่อการเลือกตั้งระดับชาติทั้งในระดับสสและก็บัญชีรายชื่อเพราะฉะนั้นแน่นอนความเข้มข้นมันเกิดขึ้นแต่ผมก็เรียกร้องอย่างนี้นะครับอยากให้สื่อ ทั้งหลายทั้งสื่อ ช่องใหญ่ๆสื่อขนาดที่มัน เนมของสื่อทั้งหลายเนี่ยช่วยจับตาและช่วยกันดูการเลือกตั้ง แล้วอาจจะเอาคนที่สมัครมาคุยกันได้ในทีวีบ้างหรือผ่านสื่อต่างๆนี่ก็จะทำให้ประชาชนรู้สึกว่ามันมีความคึกคัก แต่ผมเห็นความคึกคักนะถ้าพรรคการเมืองสู้กันเนี่ยมันทำให้กระแสของความตื่นตัวของประชาชนก็เพิ่มอันนี้ต้องขอบคุณพรรคการเมืองที่ลงไปแล้วก็ช่วย พูดช่วยคุยเรื่อง หน้าที่ของเทศบาลทำอะไรพรรคจะไปหนุนเรื่องอะไร รัฐบาลก็ถือโอกาสว่าจะกลายกระจายอำนาจให้กับเทศบาลยังไง ผมว่ายิ่งพรรคการเมืองลงไปเนี่ยมันก็มีผลดีสองเรื่องเรื่องที่หนึ่งก็คือ เราอาจจะตั้งคำถามต่อรัฐบาลก็ได้ถ้าเป็นฝ่ายพรรครัฐบาลว่ากระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น กระจายอำนาจให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นรัฐบาลมีแนวทางจะทำไงทั้งในแง่ของการแก้กฎหมายเพิ่มงบประมาณ ในแง่ของการให้อำนาจอะไรเงี้ยถ่ายโอนภารกิจนะ ส่วนในแง่การแข่งขันแน่นอน ทั้งฝ่ายก็ต้องสู้กันด้วยนโยบายเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ไม่ต้องตื่นตระหนกหรือว่าไปคิดในเชิง หาประโยชน์จากคนที่ไปสมัครนะครับผมคิดว่าเราดูนโยบายเพราะว่าบ้านเมืองของท่านเนี่ย ถ้านโยบายดีท่านได้ประโยชน์แต่เมื่อไหร่ท่านรับเงิน จากนักการเมืองที่ไปลงเลือกตั้งเนี่ยผมบอกได้เลย เงินส่วนนั้นเขาถอนทุนคืนแน่แล้วบริการสาธารณะของท่านแทนที่จะมีคุณภาพก็ไร้คุณภาพนะครับ ก็จงจำไว้เพราะฉะนั้นเราเลือกนโยบายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เลือกคนที่คิดว่ามีส่วนที่จะแก้ปัญหาตอบโจทย์พี่น้องประชาชนให้มากที่สุดครับ ปัจจุบันเนี่ยจะเลือกตั้งในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาก็คือการเลือกตั้งเทศบาล แต่ที่ผมพูดเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นเนี่ยผมหมายถึงว่าการเลือกตั้งท้องถิ่นเนี่ยมันจะมีหลายระดับ ระดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยเลือกตั้งไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์นะครับก็เสร็จสิ้น ก็ยังมี ของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนตำบล ในวาระที่จะถึงวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ยเป็นการเลือกตั้งในระดับเทศบาล ทั้งเทศบาลนครนะซึ่งใหญ่ที่สุด เป็นพื้นที่ที่กว้างนะครับพื้นที่ในเขตเมืองเทศบาลตำบลนะครับ และก็เทศบาลเมือง นะตกลงก็เล็กสุดก็เทศบาลตำบล ขนาดกลางก็เทศบาล เมือง ขนาดใหญ่ก็เทศบาลนคร ทั้งสามเทศบาลเลือกพร้อมกันนะครับในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่นี้ที่เรามาคุยกันเนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่า คนที่จัดการเลือกตั้งเนี่ยกกต.ก็คือคณะกรรมการการเลือกตั้งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ที่ดูการเลือกตั้งในภาพรวมทั้งประเทศ ส่วนแต่ละพื้นที่ก็มี การมีผู้จัดการเลือกตั้งอยู่ในระดับแต่ละท้องถิ่น นะแต่ละที่ไป แต่เรียนอย่างนี้นะครับความคาดหวัง ที่จะให้ประชาชนออกมาเลือกตั้งเนี่ย ถ้าดูใน ภาพที่รวมที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจเนี่ย กกต.คาดหมายว่าประชาชนจะไปเลือกตั้งมาก สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แต่พบว่าการเลือกตั้งอบจ.ที่ผ่านมาประชาชนไปเลือกตั้งแค่ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้โดยเฉลี่ยนะแต่บางที่ก็ต่ำกว่าห้าสิบ บางที่ก็สี่สิบกว่า แต่บางที่ก็หกสิบกว่าแต่ผมหมายความว่าโดยเฉลี่ยแล้วต่ำกว่าที่กกต.คาดหวัง คือห้าสิบสอง เปอร์เซ็นต์ จากการที่คาดหวังไว้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประเด็นนี้มันแปลความว่ายังไงเราก็เป็นห่วงนะเลือกตั้งเทศบาลในวันที่สิบเอ็ดพฤษภาเนี่ย ผมเป็นห่วงว่าถ้าไปเลือกตั้งน้อยเนี่ยมันทำให้การกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นและความสำคัญของเทศบาลเนี่ย มันจะถูกแปลความว่าประชาชนจะให้ความสนใจน้อย อันเนี้ย จะมีผลต่อการ ความตระหนักของประชาชนเองในท้องถิ่น มันความสำคัญจึงอยากจะเรียกร้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปเลือกตั้ง ให้มาก ผมไม่แน่ใจว่ากกต.อาจจะคาดหวังไว้สัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันหรือเปล่า แต่ถ้า โดยเฉลี่ยถ้า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมคิดว่าน้อยไป ที่พูดว่าน้อยเนี่ยเพราะว่าการ เลือกตั้งในระดับ เทศบาลเนี่ยมันใกล้ชิดประชาชนมากกว่า ภาพกว้างในระดับอบจ.ซึ่งมันเป็นภาพใหญ่ แต่เทศบาลตำบลอย่างเงี้ยมันก็มีพื้นที่ไม่กว้าง นะครับแล้วก็ การเลือกตั้งก็อยู่ใกล้ชิดกับประชาชน เทศบาลนครเทศบาลเมืองก็ดีก็ก็ใกล้เคียงกัน นะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ประชาชนไปมาหาสู่ได้อย่างสะดวก เพราะฉะนั้น การเลือกตั้งจึงมีความสำคัญต่อตัวพี่น้องประชาชน ที่อยู่ใกล้ชิดกับเทศบาล อยู่ใกล้ชิดกับปัญหา ผมยกตัวอย่างง่ายๆพี่น้องประชาชนมีปัญหาเรื่อง น้ำเรื่องขยะ เรื่องสิ่งแวดล้อมเรื่องตลาด เรื่องการศึกษา เรื่องการสาธารณสุข เรื่องราวพวกนี้ หรือแม้กระทั่งเรื่องป้องกันภัย ฝุ่นละออง เรื่องสีเขียวเรื่องการ ดูแลเรื่อง ป้องกันภัยต่างๆที่จะเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้มันอยู่ใกล้ชิดกับประชาชนทั้งสิ้น เพราะฉะนั้น ผมจึงเรียนพี่น้องประชาชนว่า พี่น้องลองสำรวจดูว่าที่ เทศบาลได้ดำเนินการจัดบริการสาธารณะให้กับเราอย่างที่ผมพูดถึงแล้วเนี่ย เขาทำอะไรบ้างนะครับไม่ว่าเรื่องสวัสดิการ ช่วยส่งเสริมด้านอาชีพ ด้านโครงสร้างพื้นฐานถนนหนทาง ทางเดินเท้า ทางคนพิการ หรือการจัดการสิ่งแวดล้อมน้ำเสียขยะ เราไปในตลาดในเขตเทศบาล ตลาดมีความสะอาดไหม เราจัดการเรื่อง อดูแลเรื่องสุขภาพของตัวเองเนี่ยเราก็ไปพึ่งพาอาศัยเทศบาล ศูนย์บริการสุขภาพเป็นต้นเนี่ย การศึกษาเราเอาลูกหลานไปเรียนที่ โรงเรียนอนุบาลในเทศบาล เราให้ลูกหลานไปเรียนที่โรงเรียนประถม มัธยมในระดับที่เทศบาลจัดเนี่ย เราพอใจแค่ไหนยังไง ผมว่าเรื่องนี้ พี่น้องต้องมีส่วนร่วมในการให้ความเห็น ในการประเมินในสิ่งที่เขาทำมา แล้วนำมาสู่การเลือกตั้งที่จะถึง เพราะฉะนั้นการเลือกตั้ง ที่จะถึงในวันที่สิบเอ็ดเนี่ยพี่น้องก็ต้องดูว่า เราพอใจไหม มีกี่ทีมที่สมัคร แล้วคนเดิมที่ทำอยู่เขาทำดีอยู่ไหม แล้วยังจะให้เขาทำต่อหรือเปล่า จะให้เขาไปต่อหรือจะให้เขา หยุดแล้วก็เรามาเลือกคนใหม่ทดลองคนใหม่ที่มีนโยบาย มีข้อเสนอ ที่เรามองว่ามันน่าจะประทับใจกว่าเป็นต้นนะครับอันนี้ผมมองในเชิงเปรียบเทียบเพราะว่ามีการแข่งขัน ผมดูแล้วการสมัครที่จะเกิดขึ้นเนี่ย เขาก็สมัครกันตั้งแต่วันที่สามสิบเอ็ดนะครับคือวันจันทร์สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหก สิบแปดจนถึงวันศุกร์ที่สี่ นะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อันนั้นก็วันสมัครสมัครพร้อมกันนะครับทางนายกองค์การบริหารทั้งนายกเทศมนตรีนะโทษทีนะครับเทศบาลเนี่ยเขาเรียกว่านายกเทศมนตรีนะครับแล้วก็ทั้งสมาชิกสภาเทศบาล นะครับผมแยกแยะอย่างนี้นะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจง่ายๆเทศบาลตำบลเนี่ย นายกเทศมนตรี หนึ่งคนนะครับ ส่วนรองนายกนั้นจะจะลงเป็นทีมก็ได้ไม่เป็นทีมก็ได้เพราะนายกเทศมนตรีตำบลเนี่ยเขาจะเป็นผู้แต่งตั้งรองนายกเอง นั่นก็คือผู้บริหาร เทศบาล ส่วนสมาชิกสภาเทศบาลตำบลเนี่ย จะมีแค่สิบสองคนนะครับเป็นแบ่งเป็นสองเขตเขตละหกคน หกคนเนี่ยสองเขตก็สิบสองคนนะครับ นี่คือเทศบาลตำบล ขยับมาเป็นเทศบาลเมือง เทศบาลเมืองเนี่ยก็มีนายกเทศมนตรีและทีมนะครับคือรองนายก นายก เทศมนตรีเมืองจะตั้งรองนายกเพื่อไปหาเสียงเป็นทีมก็ได้ ไม่ตั้งก่อนก็ได้แล้วก็ไปตั้งภายหลังอันนี้ก็แล้วแต่นายกเทศมนตรีแต่ละคนนะครับนั่นก็คือนายกเทศมนตรีเมืองนะครับทั่วประเทศ ส่วนสมาชิกสภาเทศบาลเมืองเนี่ยมีอยู่สิบแปดคน แบ่งเป็นสามเขตเขตละหกคน นะครับในสามเขตนี้ก็ ลองไปดูนะว่าท่านอยู่ในเขตใด ถ้าท่านจะเลือกก็เลือกหกคนนะครับในเขตนั้น นะครับในเขตแต่ละเขตในสามเขต มาขยับมาเทศบาลนคร เทศบาลนครเนี่ยเราเรียกว่านายกเทศมนตรีนคร เป็นผู้บริหารเทศบาลนคร รวมทั้งทีมรองนายกนะครับ เพราะฉะนั้น นี่คือผู้บริหารเทศบาลนคร พอมาสมาชิกสภา เทศบาลนครเนี่ยก็มียี่สิบสี่คน เขตละหกคนแบ่งเป็นสี่เขตนะครับอันนั้นก็คือเทศบาลนครที่มี สมาชิกสภาเทศบาลนครเนี่ย ผมเข้าใจว่าขณะนี้เนี่ยยังมีการสมัครกันอยู่นะครับ ก็พี่น้องประชาชนคอยสังเกตดูนะครับว่า ในแต่ละทีม ในแต่ละ เทศบาลเนี่ยของเราอยู่มีชื่ออยู่ในเขตไหนนะครับ ส่วนนายกเนี่ยเราก็เลือกได้นะครับ หนึ่ง หนึ่งเบอร์นะครับก็คือเขาเลือกคนเดียวนายกเนี่ยสมาชิกเลือกได้หกคนในแต่ละเขต เพราะฉะนั้นผมก็เรียกร้องให้พี่น้องประชาชนเนี่ย เขาจะมีบัตรอยู่สองใบนะไอ้นี่กันบัตรเสียนะครับพี่น้องต้องดูดีๆนะ เราคุ้นชินกับบัตรสองใบใช่ไหมครับเราเลือกตั้งผู้แทนราษฎรเนี่ยเราก็มีบัตรสองใบ บัตรใบที่หนึ่งก็เลือกบัญชีรายชื่ออันนี้สำหรับเลือกตั้งผู้แทนราษฎร ใบที่สองก็เลือก สภาผู้แทนที่อยู่ในเขตของพี่น้อง ส่วนเทศบาลก็มีบัตรสองใบเหมือนกันย้ำนะครับบัตรสองใบบัตรใบที่หนึ่งก็คือการเลือกนายกเทศมนตรี บัตรใบที่สองก็คือไปเลือกสมาชิกสภาเทศบาล ในเขตที่พี่น้อง อยู่ว่าอยู่ในเขตใดนะครับก็เลือกไปเลยเขตหนึ่งก็หกคนนะครับเลือกได้หกคน เพราะฉะนั้นบัตรใบที่สองก็เป็นบัตรของสมาชิกสภาเทศบาล ส่วนอำนาจหน้าที่เนี่ยผมอยากจะเรียนพี่น้องว่าพี่น้องอาจจะถามว่า ประชาชนอาจจะถามว่า เทศบาลเนี่ยเลือกไปทำไม เลือก นายกเทศมนตรีไปทำไมเลือกสมาชิกไปทำไม ผมจึงเรียนตั้งแต่ต้นว่า ผู้บริหารท้องถิ่นนั่นก็คือนายกเทศมนตรี ต้องบริหารเทศบาลให้เป็นไปตามกฎหมาย คำว่าเป็นไปตามกฎหมาย ร่างพระราชบัญญัติ เทศบาล ก็เป็นกฎหมายเพราะฉะนั้นนายกเทศมนตรีต้องบริหารกิจการสาธารณะให้เป็นไปตามกฎหมายที่ระบุ ให้อำนาจหน้าที่นั่นคือคือกฎหมายเทศบาลพรบเทศบาลพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหกและแก้ไขเพิ่มเติมมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็ กฎหมายอีกฉบับหนึ่งคือเขาเรียกว่าพระราชบัญญัติกำหนดแผน และขั้นตอนการกระจายอำนาจซึ่งให้อำนาจเทศบาลได้ทำ หน้าที่ที่กว้างขึ้น ผมยกตัวอย่างนะครับเทศบาลมีหน้าที่เกือบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นเรื่องป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจัดสวัสดิการ เด็กสตรี เยาวชน ผู้พิการ ผู้สูงอายุ ผู้ด้อยโอกาส สิ่งเหล่านี้เป็นหน้าที่ เรื่องของสิ่งแวดล้อม การป้องกันภัย การบริการสุขภาพ ด้านสาธารณสุข และก็ด้าน การพยาบาลเป็นต้น การศึกษาเป็นต้น อันนี้ผมขอยกตัวอย่าง เรื่องพวกนี้เป็นบริการสาธารณะ การจัดให้มีตลาด การจัดให้มีน้ำดื่ม จัดให้มีถนนหนทาง เป็นต้นนะฮะ การจัดการน้ำ ทั้งหมดเนี่ยพี่น้องลองดูนะฮะว่าอำนาจหน้าที่ตามกฎหมาย ส่วนสมาชิกเลือกไว้ทำไม ก็เลือกไปควบคุม นายกที่จัดสิ่งที่ผมกำลังพูดเนี่ยว่าเป็นไปตามนโยบายหรือเปล่า เพราะฉะนั้นนายกที่จะเลือกที่จะแข่งกันนะ สมมติว่าถ้าสมัครกันสอง สองทีม สามทีมเนี่ย แต่ละทีมเขาต้องเสนอแล้ว สมมติว่าเรื่องความสะอาดในเทศบาลเนี่ย แต่ละทีมต้องเสนอแล้ว ความสะอาดของทีมอีกทีมหนึ่งทำยังไง ความสะอาดของอีกทีมหนึ่งดีกว่าอีกทีมหนึ่งไหม เรื่องการศึกษา ส่งเสริมการศึกษา อีกทีมหนึ่งทำไงเรื่องการศึกษา อีกทีมหนึ่งจะทำให้ดีเลิศ มีนวัตกรรมเรื่องการศึกษาอย่างไร ด้านสาธารณสุขก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไปดูนโยบายที่เขาประกาศแข่งกันนะครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกนายกที่พี่น้องเห็นว่านี่มันตรงกับใจของเรา มันตรงกับสิ่งที่เราคิด มันตรงกับปัญหาตอบโจทย์พี่น้องประชาชนได้ ก็ไปเลือกคนที่คิดพี่น้องเห็นว่าดีที่สุด แล้วจัดบริการสิ่งที่ผมพูดได้ดีที่สุด นั่นแหละคือสิ่งที่อยู่ใกล้ชิดประชาชน ส่วน สมาชิกทำอะไร สมาชิกก็ไปคุมควบคุมนโยบายที่เขาประกาศว่า เป็นไปตามนั้นไหม แล้วใช้เงินจากไหน ท่านอย่าลืมนะครับ เทศบาลมีงบประมาณนะครับ เทศบาลนครเนี่ยบางที่เป็นพันล้านนะครับ นะครับ เทศบาลเมืองอย่างต่ำก็ห้าร้อยล้าน สามร้อยล้าน สี่ร้อยล้าน ห้าร้อยล้าน หกร้อยล้าน ก็ยังมี เทศบาลตำบลก็เช่นเดียวกันนะครับ อย่างต่ำก็ สี่ห้าสิบล้านมี มันต้องไปดูแลงบประมาณ เขาต้องประกาศงบประมาณให้พี่น้องประชาชน ลองดูนะครับว่าแต่ละทีมใช้งบยังไง ไปตอบโจทย์ที่พี่น้องต้องการมากน้อยแค่ไหน เพราะฉะนั้นสมาชิกไปคุมงบประมาณ แล้วไปออกไปให้ความเห็นชอบแผนข้อบัญญัติงบประมาณ และควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณ ตั้งกระทู้ถาม และก็อภิปรายสิ่งเหล่านี้มันเป็นเสน่ห์ของ ความน่ารักของการปกครองท้องถิ่นในรูปของเทศบาล เพราะฉะนั้นสิ่งที่ใกล้ตัวประชาชนเนี่ยผมก็เรียกร้องให้ประชาชนเนี่ยไปเลือกตั้งให้มากที่สุดที่จะมากได้ในวันที่สิบเอ็ด แล้วก็จะทำให้ การปกครองท้องถิ่นเป็นเรื่องของประชาชน อีกเรื่องหนึ่งท่านต้องมีส่วนร่วม อย่าทำให้พื้นที่ของเทศบาลเป็นเรื่องของนายนายกเทศมนตรีเป็นเรื่องของผู้บริหารท้องถิ่นหรือเป็นเรื่องของสมาชิก ท่านต้องไปคิดใหม่ว่าเราจะมีส่วนร่วมยังไง มีกฎหมายถอดถอนนะครับเข้าไปแล้วทำไม่ดีท่านก็ยื่นถอดถอนได้ เข้าไปแล้วทำไม่ดีท่านก็นำเสนอสิ่งนั้นๆเพื่อให้มันดีขึ้นได้ผ่านสมาชิกหรือท่านตั้งกลุ่มสภาเมืองกันขึ้นก็ได้ สภาเมืองเทศบาลนี้เทศบาลนั้นเพื่อจะช่วยให้กระบวนการมีส่วนร่วมเนี่ย ตั้งแต่การนำเสนอ แล้วก็ไปบอก นายกเทศมนตรีผู้บริหารให้ทำในสิ่งที่เป็นปัญหาและเป็นไปตามเจตนารมณ์ของท่านอันนี้ก็คือสิ่งที่ผมอยากจะเห็นว่าการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นในรูปของเทศบาลมันเปิดมันเปิดให้พี่น้องประชาชนเข้าไปมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม แล้วอยากให้ไปให้มากที่สุดเพื่อจะบอกรัฐบาลบอก ผู้ที่มีอำนาจทั้งหลายว่าต้องกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเพราะว่าท้องถิ่นจัดบริการสาธารณะได้ดีแล้วยิ่งทำดีกว่าส่วนราชการเนี่ยอันนั้นแหละคือสิ่งที่ เป็นวัตถุประสงค์หลักของการกระจายอำนาจก็คือการจัดบริการสาธารณะของเทศบาลดีกว่าการจัดบริการสาธารณะของราชการส่วนภูมิภาคและส่วนกลางอันนั้นก็คือความคาดหวังของการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่นในรูปเทศบาล ก็ขอเชิญชวนพี่น้องไปใช้สิทธิ์ให้มากที่สุดครับ
สำหรับวันนี้นะคะก็เรียกว่าครบถ้วนทีเดียวค่ะสำหรับการเลือกตั้งนะคะในส่วนของนายกเทศมนตรีนะคะแล้วก็สมาชิกสภาเทศบาลนะคะที่อาจารย์โกวิทค่ะเชิญชวนให้ประชาชนนะคะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันให้มากๆค่ะเพื่อแสดงสะท้อนถึงการอยากมีส่วนร่วมในการบริหารหรือว่าปกครองท้องถิ่นนะคะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของพวกเราทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ